ฮัลโหลก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกม War Robot เกมสงครามหุ่นยนต์นะครับ เราไม่ต้องอะไรกับเกมมากเลย ไปต่อสู้กันเลย Battle โอ้โหเสียวเสียว เสียวดากเสียวดากเสียวดาก ตัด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 อุ้ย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 โอ้ยตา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 ย อุ้ยอุ้ยไปกำแพงนู้นไปกำแพงนู้นไปกำแพงนู้นไปไปไป โอ้เราใช้กำแพงไว้มีประโยชน์ แหมเอ้ยลงไปลงไปทำไม ลงไปก็ไม่รอดหรอก เพราะผมอยู่ข้างบนไง ย่า จะไปไหนได้จะไปไหนได้จะไปไหนได้ฮะ ฮะ ขออีกนัดเล็กๆขออีกนัดหนึ่ง มาแล้วโอ้โหอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ จะบินไปไหนจะบินไปไหนจะบินไปไหน ไม่ให้บินหรอกไม่ให้บินหรอกไม่ให้บินไม่ให้บินไม่ให้บิน อ้าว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  ไม่ให้บินหรอกไม่ให้บินหรอกไม่ให้บินหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต่อต้านดีมันต่อต้านดี <laughs> 3 คิวเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยโหดจัดเลยอ่ะ แอดแอดมาแล้วจ้า อยู่ไหนจ้า อ้าวแต่ทีมเรามันไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวต้องไปยึดบ้างแล้ว แดดแดดแอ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 ด อยู่ไหนกันนะอยู่ไหน มาแล้วมาแล้ว ยึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน ยึดก่อนยึดก่อน มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนยิงขา ว้า แล้วมันยิ้มหมดแล้วอ่ะ ฮะเราก็ยิ้มเหมือนกันยิงผมไหมครับยิงผมไหม ยิงผมคิดผิดนะคิดผิดนะ คิดผิดนะยิงผมคิดผิดนะ คิดผิดนะคิดผิดนะเพื่อน เพื่อนคิดผิดนะเพื่อนคิดผิดนะ เพื่อน เพื่อน จะหนีไปไหนอะเพื่อน เพื่อนไม่รอดหรอกนะ เพื่อนโอ้ยอยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง 2 รุม 1เลยอ่ะ 2 รุม 1แต่ขอสักตัว ขอสักตัว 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 ก็มาดิครับ เลือดเหลือ 6,000แล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ย <laughs> บึ้ม เอาตัวนี้ไปเล่น ตัวปืนกล ตัวปืนกล เราจะแพ้ ก่อนที่จะแพ้ขอคิวหนึ่งแล้วกัน โอ้โห แต่เราเดินอย่างไม่อยากจะพูด <laughs> โอ้ยช้าเลยอ่ะ ยึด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  เฮ้แพ้แน่เลย คุณพ่ายแพ้ ยัด โอ้โห แต่หนังสือแดงแป๊ด แต่ซัดไป3คิวครับ 3คิวอะครับ ไม่จะโม้ 3คิวครับ เอา 1-0 มา ทำไมฝั่งเรามีอยู่แค่นี้กันวะ 4คนอีกแล้ว อ้าว 6คน ครบครบครบ เฮ้ย มันเอาเลยเหรอ ทำไมขึ้นดูมันอันตรายจังวะ ลงล่างดีกว่า ไปคนเดียวทีไรตายทุกที ได้อยู่กับเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงเตรียมพร้อมยิง ยิง กระโดดกันเก่งจริง แต่มันก็โดนสตัน ตัดตัดตัด คิว คิว หนึ่งคิว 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 เดี๋ยวเราต้องยึดดินแดนแล้ว ยึดดินแดน ปักธง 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 อ๋อ อยู่บนไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยว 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 มันมาอยู่นี่ เอาเพื่อน ยิง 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 ใครแข็งแกร่งกว่ากัน ใคร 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 ใครแข็งแกร่งกว่ากัน ใคร คิดว่าใคร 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 คิดว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน คิดว่าใคร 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 ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ใคร คิดว่าใคร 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 ทำไม ทำไม ทำไมวะ ทำไมครับ ทำไมครับ เข้ามาดิครับ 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 อ้าว ศัตรูคนหนึ่งพูดกับ มาแล้วเหรอ อยากจัดการมันตั้งนานแล้ว ยิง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 ทำอะไรวะนี่ triple kill ยิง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 อ่ะหนีหนี เดี๋ยวเราสั่งเพื่อนเราไปแล้ว เรา ช่วยเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย ช่วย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  ช่วย <laughs> จะช่วยร้านเธอหน่อย อยู่ไหนกันนะใครยิงอ๋อเพื่อนเพื่อน ไม่ดีนะเพื่อน เน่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 วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ทำไมทำไมยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยหลบก่อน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  ให้มันยิงยิงให้หมดก่อนยิงให้หมดก่อน แล้วเราก็ยิง <laughs> นะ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 โดนดิครับโดนดิครับโดน โดนโดนโดนขาเสียหอยแต่ก็ห่อครับ เฮ้ยแล้วก็กลับเหมือนเดิม <laughs> เราห้ามห้าวแล้วเลือดเราอยู่20,000ขาเกิดก็อุ้ย อะไรเสียวไปเมื่อกี้ ตอนนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไอ้ใครยิงใครยิงอุ้ยเพื่อนเพื่อนดีมากเพื่อน เพื่อนอ้าวออกมาเองออกมาเอง อ่ะยืนยืนยืนยิงไงยืนยิงไงเนี่ยยืนยิงไง ยืนยิงไงเนี่ยหลบหลบทำเป็นหลบ หายไปไหนหายไปไหนทำเป็นหลบเหรอ เป็นหลบเหรอทำเป็นหลบเหรอทำเป็นหลบเหรอ ทำเป็นหลบเหรอโอ้กระโดดเหรอกระโดดเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดเหรอกระโดดเหรอ ไอ้ยิงก่อนเรายิงก่อน ลูกสุนหมด ยิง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  มันยิงเราแน่ๆเลยเว้ย <laughs> นั่นไง เพื่อนเดี๋ยวจัดการเองตัวเนี้ย ก็ไปจัดการตัวนั้นเลย อ้าวอ้าวดูมันยิงดูมันยิง อ้าวขาเกิดความเสียหายอ้าว อ้าวเฮ้ย แต่เราก็มีสองตัวครับ <laughs> มีสองตัวครับมีสามตัว <laughs> เรียบร้อยทำอะไรกูไว้กันทำอะไรกัน ทำอะไรไว้ทำอะไรกันไว้ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อย่าไปยึดอย่าไปยึด เกมนี้ปักธงแล้วชนะนะครับ ไม่ได้อะไรนะ อ้าวเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว เพื่อนยิงแล้วครับเพื่อนยิงแล้วครับ กระโดดมาแล้วครับยิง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 อู้อู้อู้เราต้องหลบเราต้องหลบ เราต้องหลบเว้ยเราต้องหลบเว้ย ยิงยิงยิงเราต้องหลบเว้ยเราต้องหลบเราต้อง หลบแล้วเราต้องหลบแล้ว อุ้ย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  ตายตายอุ้ยรอดรอดรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ อุ้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับ รออยู่เนี่ยรอชนะอยู่เนี่ยรอชนะอยู่เนี่ย รออยู่เนี่ยรออยู่เนี่ย รออยู่เนี่ย ทำไมอ่ะออกมาดิออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิครับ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 ไม่เป็นไรเลย ออกมาดิครับออกมาดิครับ เขาเรียกว่า step หลบ step หลบ เปล่าทวงเวลา <laughs> ทวงเวลา อุ้ยอุ้ยเพื่อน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 อู้ มันมีสองตัว เฮ้ยตัวเดียว ตัวเดียวแล้วเพื่อน เอาเพื่อนเอาเลย ไปลูกกระสุนหมดแล้วก็ลูกกระสุนหมดแต่เราก็ยังมีสองลูกเอาแล้วเฮ้ยยิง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 เอาเลยเอาเลยตายตายกันตายแตกแตกตายตายตาย เห็นเปล่า ช่วยเพื่อนกูได้เปล่า มันเกิดอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันมีเยอะจังวะ ทำไม มีเยอะจังทำไมมีเยอะจังทำไม วะทำไมวะทำไมมีเยอะจังทำไม ทำไม ฮึดเหิมแล้วฮึดเหิมเออครับครับผมขอโทษครับผมขอโทษเอาแล้วจะทำไมอ่ะแล้วจะทำไมอ่ะครับแล้วจะทำไมอ่ะ ยิงผมเองนะยิงผมเองนะตายนะ <laughs> เราเนี่ยตายไหม แต่เราก็ชนะนะ วิคตอรี่นะ ชนะแล้ว คุณได้ชัยชนะ ว้าว คิวไป4เลยเหรอ โอ้ที่3เลยเหรอเนี่ย โอ้ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี เอา ถ้าชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ